สำหรับผู้หญิงเอง เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็คงด้วยแหละมั้งเหนือสิ่งอื่นใดก็คือการดูแลความสวยความงาม คนไม่ได้เห็นเรานานใช่ไหมคะ เราก็อยากให้เขาเห็นเราแบบเป็นภาพที่แบบประทับใจอะไรอย่างเงี้ย
คือหลักการของการฟอกสีฟันทั่วๆไป การฟอกสีฟันก็คือเราเอาน้ำยาฟอกสีฟันเนี่ยค่ะ แตะไปบนผิวฟันด้านหน้าเนาะให้เขาซึมลงไป แล้วก็ไปแตกเม็ดสีข้างในเนื้อฟันของเราอีกทีนึงเม็ดสีเขาจะอยู่เป็นวงกลมอย่างนี้จะเป็นสีเข้ม ถ้าเกิดว่าเขาแตกออกเขาก็จะเป็นสีใช่เขาจะอ่อนลง
ตอนแรกใช่เดี๋ยวลองเทียบดูนี่นะคะ จะเห็นว่าสีมันขาวขึ้นเนาะแต่ว่าตอนนี้เราขอดูก่อนว่าขาวสุดของเราก็คือตัวนี้ละ ไม่ได้ละใช้ไม่ได้เราต้อง
<laughs> เราเกินเหรอคะ
ใช่เราเกินเราต้องมาที่เฉดอีกอันหนึ่งที่อันนี้คือขาวสุดในโทนธรรมชาติเลย
ติ่ง
ขอบคุณนะคะ